อ๋อครับ
ตูสวัสดีครับ
ครับผม
ตูตูเป็นคนบ้านใด
บ้านกันกงครับ บ้านกันกงจากบ้านพิมพานะครับ
อ๋ออำเภอ
อำเภอจตุรัสครับ
เอ่อ
ตำบลละหาร
อะ อำเภอจตุรัส
ตำบลละหารครับ
ตำบลละหารเนาะอ่าตูอายุเท่าไหร่นี่
ครับ สี่สิบเจ็ดครับ
เอ่อผิดพลาดจังใดเหตุเกิดเมื่อใดเหตุเกิดเมื่อใด
เหตุเกิดก็เมื่อเช้าเลยครับ
ไปไสมา
ไปนครสวรรค์ไปงานบวช
ไปงานบวช
ไปงานบวชนครสวรรค์ครับขากลับมา
ครับ ไปกับผู้ใดแน่
ไปกับญาติพี่น้องประมาณ สิบคนครับสิบคนครับ
อ่าขากลับกลับจะคน
ครับครับสิบคนครับ
กะขากลับก็กลับมาสิบคนคือกันไปไปเท่าใดก็กลับเท่านั้นว่าท่านเถาไป
ครับครับ ครับครับ
แสดงว่าไอ้สิบคนเนี่ยที่มาที่มาด้วยกันนี่ก็แสดงว่าเขารู้เขาเห็นว่ามือนี่เขาโดดนี่ยังแม่นบ่
บ่เห็นครับ
อ้าวบ่
สิบคนนี่ครับเพิ่นเขาไปเขาไปน้ำครับ
บ่แม่น เอ่อเขาเขาเข้าไปคนเดียว
เห็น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 ครับเห็นได้ไปตรวจเงี้ยวตรวจอย่างไรเห็นครับ
อ้าวเหตุเกิดมื้อเช้านี่วันที่มื้อนี้วันที่
ครับ สี่
สี่วันอาทิตย์ที่สี่
ครับ
เวลาเจ็ดโมงเช้า
มาถึงเจ็ดโมงครับผมหกโมงครึ่งเลยครับ
หกโมงเศษๆกลับมาจากนครสวรรค์สิมาบ้าน
ครับแล้วครับแล้วร้านท้องก็มาเขาบ้านเปิดซ้ำแปดโมงเขาว่า ผมโทรไปบอกให้แล้วร้านท้องร้านท้องเลย คือตอนท้องแปดก็มันก็เปิดร้านท้องครับผมเอะใจอยู่
อ่าเดี๋ยว เฮาเฮาเฮามาถึงตรงนั้นเนี่ย อ่าเฮาขับมาแล้วเขาเรียกตรวจเยี่ยวมีคนถูกตรวจเยี่ยวก่อนหน้านี้ของเฮานี่มีบ่
มีครับ
เอ่อโดนจักคน
มี มันจะมีมันจะมีคนโดนอยู่แต่เขาไม่ให้เขามาเขาว่าผมผมว่าเขาว่า เจ้าของเนี่ยคนคนอื่นแต่เจ้าของเขาเขามาคนคนอื่นเห็นว่าเจ้าของบ่บ่โดนบ่โดนเอ้โดนขึ้นศาลลงศาลอย่างอย่างนะเขาไปคนอื่นเขามาสิ
หมายหมายถึงว่า ได้เข้ามาเฉพาะผู้ที่ตรวจฉี่บ่ผ่าน
ครับ
แม่นบ่
แล้วแล้วคนคนคนที่ผ่านเนี่ยเขาผมมาบอกว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ผ่านนั่นอีกตำรวจคนหนึ่งนะผมอยู่ในห้องนั่นนะ
อืม อืม
วันนี้คนบอกว่าไม่ต้องให้เข้ามาท่านไปไปข้างนอก ไอ้ตำรวจนั่นไงว่าผมอยู่ในหันแล้วถ้าเกิดเขาไม่เห็นผมว่าผม
อืม
ว่าโดนจับว่าผมอีนี่นี่แล้วว่าผมเขาจะปล่อยผมอย่างเนี้ยเอาเงินน่ะนะ
อืมเดี๋ยว
เขาบอกว่า
อ่าคนที่ตรวจนี่คนไหนตรวจจำได้บ่
จำผมก็จำจำจนคนที่ว่าพาไปปรับนะครับพาไปไปเอาท้องไปขาย
อ๋อมีมีคนพาเอาทองไปขาย
แล้วคนคน ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่
โอ้ยก็หลายเติบอยู่ครับ
เดี๋ยวหลังจากตรวจฉี่บ่ผ่านแล้วเกิดอะไรหยังขึ้น
เขาพาผมไปในห้อง
เดี๋ยวหลังจากตรวจฉี่บ่ผ่านเขาแจ้งว่าจังไดแน่
เขาแจ้งว่าไปเขาไม่แจ้งยังครับเขาไปเขาไปห้องนั้นห้องที่ว่า มีพวก ห้องที่มันอยู่ครับมีพวกจอคอมตัวอย่างอยู่นะครับ
อืม เขามีมีอยู่ในห้องนั้นจักคน
ครับ คนเดียว
เอ่อคนเดียวยศหยังประมาณว่าอายุมากหน่อย
ไอ้อายุกับประมาณ มาถึง ร้อยร้อยสี่สิบเนี่ยครับต้องเป็นนุ่มๆอยู่ครับอะไรอย่างนี้
เป็นเป็นคนเจรจา
ครับ
เขาบอกว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
เขาบอกว่าถ้าถ้าเขาเขาเขาอธิบายผมฟังนะ
อืม
ถ้าไปเสียค่าปรับอยู่ศาลจะจะเสียสามหมื่นไปว่าสิเนาะ
อืม
เสียสามหมื่นแล้วมันจะแต่ค่าเดินทางค่านู่นค่านี่ต้องมัดต้องนอนก็จะไปศาลเนี่ยต้องนอนอยู่หันสองคืนกันครับไปว่าสิเนาะ
อืม
เพิ่นเอาว่าต้องนอนอยู่แต่มองไงก็สองคืนแล้วค่อยไปส่งตัวขึ้นศาลเพิ่นว่าสิครับ
ครับ ครับ
ผมก็ย่านผมก็เลยย่านพวก แต่คนบอกว่าถ้าผมสอบถามว่าผมถ้าเกิดผมนอนอยู่นี่ รถญาติพี่น้องผมไอ้เพิ่นไม่ค่อยขับรถเป็น
อืม
ผมว่าสินะเพราะมันมันเป็นก็ให้โทรไปบอกคนทางบ้านมาขับกลับไปท่านบอกผมนะ
อืม อืม
บอกผมเถอะครับ
ครับ
แต่ที่ผมก็เลย เป็นจังไงไฟผมได้นะ มีเงินสามหมื่นไหมท่าน โอ้ผมผมมีนะครับท่าน
อืม
ผมมีอยู่สี่พันนะครับมาสินะ
ครับ
สี่พันมันมันเหมือนดูถูกกันเกินไปท่านว่าสิเนาะ
อ่า เขาเขาเขาเว้าภาษากลางหรือเว้าอีสานบ้านเฮา
ว่า ถ้าผมบอกมันบอกไทยมาแล้วนะน้ำผมผมได้บอกไทยไปนำหน้า
อ๋อครับ
ตอนนี้บางคนเพิ่นก็บอกลาวเลยล่ะตำรวจปั๊บไปนะ
อืม
แต่ว่าพาท้องผมเอะใจว่าร้านท้องก็เปิดแปดโมง ธรรมดาร้านท้องก็เปิดเก้าโมงเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันตกลงกันอยู่อยู่อยู่ที่เท่าไหร่ตกลงกันแล้ว
สามสามหมื่นเพิ่นเอาผมใส่สามหมื่น
เจ้าคือบ่ต่อรองเขาเจ้า
ผมต่อรองแล้วเพิ่นบ่ให้เลยครับ เพิ่นว่าเดี๋ยวเรืองั้นจะจะเขียนสำนวนส่งไปนะท่านเพิ่นว่าสิเนาะถ้าถ้ามันยอมถ้าไม่นั่น
เหรอ อืม อืม
ผมก็ย่านไปพ้นไปไปนะมันก็ไม่รถกลับจังซี่นะเพื่อขับรถกลับอย่างนี้ครับ
หลังจากตรวจฉี่เจอแล้วเจ้าได้มาออกได้มาบอกคนที่อยู่ข้างนอกมาบ่
บ่ บ่ให้ผมออกมาเลย
บ่ให้ออกมาเลยอ่ะต่อบัดนี้แล้วเจรจากันหันใช้เวลานานขนาดใดจากหกโมงน่ะ
ใส่เวลาถึง เก็บ ยี่สิบห้าที่แปดโมงครับผมเบิ่งใน
อยู่ข้างในน่ะ
ครับ
ไอ้
แต่หกโมงหกโมงครึ่งพุ่นนะครับ
ไอ้แล้วรูปที่ถ่ายรูปที่ถ่ายยืนอยู่นี่เป็นรูปผู้ใดถ่ายนี่รูปที่ถ่ายนี่
อยู่เกือบ รูปยืนแบบไหนครับ
นี่รูปยืนมีผู้หญิงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนยืนอยู่นี่ ที่ที่ที่ส่งไม้เฮาน่ะ
เพื่อเพื่อส่ง
แฟน แฟนส่ง
แฟนโอ้
แม่
รูปพวกที่มาไปงานน้ำเลยครับ
แม่นบ่
ครับ
เอาพวกที่ไปงานนำเอาตอน
ครับ
ทีนี้หลังจากเจรจากันต่อรองขอมัน
วันนี้ผมบอกว่าผมขอไปไปไปปิดไอ้ดับดับรถดับเครื่องรถเนี่ยได้ปะครับก็ไม่ให้ผมออกไปเลย
อ่า
ไปดับเลยผมสตาร์ทรถไปบอกผมผมมาตรวจเงี้ยวบอกครับฉี่ครับ
ครับ
ผมมันเนี่ยผมเข้าไปอยู่ในห้องนั้นผมขอขอออกมาเพิ่นก็ไม่ออกมาเลย มาบอกญาติพี่น้องเนี่ย
บัดนี้ผู้ใดผู้ใดเป็นคนดับเครื่องรถให้
ถ้าผู้ดับไปผมก็ไม่รู้ครับผมออกมาเครื่องรถดับแล้วปิดตุ้งปิดแอร์ผม
อืม บัดนี้คุยกันว่าบ่มีเงินเฮ็ดจังไดนี่เจ้าบอกเขาว่าจั่งใดตู่
ผมผมว่าผมไม่มีเงินที่ผมว่า ผมบอกได้บอกผมตรงๆเลยว่าผมเอาท้องไปจำให้ว่าผมว่าสิเนาะ
เจ้าใส่ทองหยังไปมื้อนี้มื้อมื้อนี้ใส่ข้อมือใส่แหวนใส่สร้อย
ผมบอกสิเลย ใส่ใส่สร้อยคอสองบาทครับ
ทอง ใส่ข้อเท่าใดก็
สองบาท
เอาสองบาทมันก็เป็นแสนตัวนั้น
ผมแล้วผมไปขายผมได้เก้าหมื่นเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยครับ
ขายอ่ะ
ครับ
ขายเลย
ผมขายเลยเหรอเพราะเพราะเพราะผมว่าผมตัดสินใจแล้วคือว่าผมมันอยู่ไกลนะผมต้องไป เขาไปตัดเขาไปตัดดอกอีกเสียมันไกลครับอำเภอภักดีชุมพลครับ
อืมเอ้าร้านทองนี่มันต้องเปิดสายเด้
ครับเพิ่งเปิดเก้าโมงครับผมเปิดวันนี้มันเพิ่นบอกว่าผมโทรไปบอกร้านทองให้แล้วนั่นวันนี้ผมไปขายทองกลับมาไหว้ผมขับไปร้านเด้ร้านทองน่ะ
ฮะ
ไหว้ผมขับไปร้าน
เอาแล้วทองอยู่ไสบัดนี้ทอง
ไอ้เพิ่นเพิ่นออกมาหน้าร้านเพิ่นบอกว่าไม่ต้องเข้าไปยืนรอตรงนี้นั่น
อ่า
มันมีมันมีพักพักขึ้นไปบ่แล้วมีโต๊ะอยู่หน้าบ้านบ่
อืม
แล้วเพิ่นว่าผมเข้าไปร้านทองทำดีเพิ่นเอาทองผมเข้าไปแล้วไปชั่งน้ำหนักเบิ่ง
อืม
อ่าวันนี้เพิ่นออกมาว่า ได้เก้าหมื่นเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยท่านเป็นว่าสิเนาะ
เอ่อร้านร้านทองนี่ร้านใหญ่บ่
บ้านบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับคือว่าเป็นคือบ้านสองชั้นนะครับ ผมจำร้านทองเนี่ยอยู่มันอยู่ไอ้ภักดีชุมพลนะครับ
อืม เป็นแต่ว่าเป็นร้านทองแม่นบ่
ที่พาที่มา ครับ
เป็นร้านทองผู้หญิงผู้ชายที่ออกมาออกมารับทองนำเจ้า
ครับ ทั้งผัวทั้งเมียครับเออคือเป็นคน คนเจ๊กเลยครับ
คนจีน
คนจีนเจ๊กจีนครับ
อืมสองคนทั้งผัวทั้งเมีย
ครับเมียบอกว่าไม่ต้องเข้ามายืนตรงนั้นท่าน
แสดงว่าเขาก็รู้กันนี่
ครับ
ไม่เห็นเป็นขบวนการนี่
คือว่า คือว่า ไอ้ ไม่ผมเข้าไปผมก็เอะใจอยู่เอ้า ผมโทรไปบอกร้านทองแล้วท่านโทรมาสิเนาะ
อืม
เอาโทรไปบอกร้านทองได้ไหน ท่านลองทองทองเปิดตั้งเก้าโมงเนาะ
เออ มื้อนี้วันอาทิตย์ด้วยเด้นะมื้อนี้
เออไม่วันที่พร้อมไปเนี่ย
อืม ปกติร้านทองบ่ใครเปิดวันอาทิตย์เด้
ครับ ผม <laughs> ฟ้าเนี่ยเงินเนี่ยสามหมื่นแต่วันนี้ผมขอคืนให้ผมมาพันเดียว
เดี๋ยว
ผมผม
อ่าคนที่พาไปนี่อายุหลายปานใด
ประมาณสี่สิบกว่ากันเลยครับ
ขี่รถหยังไป
ที่รถตำรวจเลยครับ
เอารถตาโล่ไปไปเลยนะ
ครับ
โอ้ยมาตรฐานแท้ว่าเอารถตาโล่เนี่ย
เอารถตาโล่ไปปุ๊บแต่แต่แต่เพิ่นจะไปลงรถเนี่ยเพิ่นจะผมย่างไปคนเดียว
เหรอ
เพิ่นเพิ่นจอดไว้มุมผู้ใดไกลเพื่อ
จอดไว้มุมไกลๆย่านในกล้องวงจรปิดอยู่ร้านทองมันจับได้
ครับ
บัดนี้เจ้าเจ้าอ่าเขาซี้ร้านให้เจ้าสิที่ว่าไปนี่หม้องนี้เด้อติหรือจั่งใด
เออครับครับ พี่พี่พี่เดินซอยมาพี่ เดินเห็นร้านทองไหมมันถามผมเลย
อืม
ผมว่าเห็นอยู่ครับ อ่าพี่เข้าไปร้านนั้นร้านนั้นเหลือสันร้านจริงเนาะ
อืม พอเจ้าไปปึ๊บนี่ร้านเขาทันได้เปิดนี่เขาย่างออกมารับเจ้าเลยติหรือจั่งใด
ตอนแรกผมไปจะโงกหาคนอยู่ผมไปร้านมันเปิดเนาะ
ครับ
พอดีผมจะไปผมยิงยางมาผมก็ได้ยางเข้าไปเนาะไม่ต้องเข้ามาต้องเข้ามา
อืม
ยืนอยู่หน้าร้านยืนรออยู่นั่นแหละท่าน มาทำอะไรท่าน ผมมาขายทองครับว่าสิเนาะ เราไหนทองมาท่าน เอาคือไปเขาได้มันยังงงอยู่
มันมันผิดปกติวิสัยของคนสิรับซื้อทองแม่นบ่
ครับ
ปกติซื้อทองเราต้องเข้าไปอยู่ในร้านพุ่นดิ
ครับ
หาน้ำให้เรากินพุ่นดิร้านทองซุมื้อนี่
ครับครับ
อันนี้ร้านก็บ่ให้เข้าไป
บ่ โอ้ไล่ก็ไม่เข้าไปเลยครับ
ผู้ ผู้หญิงอายุหลายปานใดผู้หญิงเจ้าของร้านทอง
กลับประมาณเกือบหกสิบเลยครับ
อ๋อมีอายุแล้วผู้ชายล่ะ
ก็คือกันครับหกสิบนะครับ
อืม เอ่อเจ้าไปยืนอยู่แค่หน้าประตูแม่นบ่
ครับ
ร้านทองเขาเปิดปกติไปร้านทองให้เขาเปิดปกติ
หรือฮอดฮอด ฮอดฮอดไม่ขึ้นเนี่ยมัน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 เป็นภาคบันไดบ้านเขานะครับบันไดบ้านสองสั้นเขาเนี่ย
เออ เออเออ
ครับเป็นเป็นภาคบันไดเนี่ยผมว่ามันยืนรอบอกพักผมมีโต๊ะกั้นขวางอยู่อะ
อืม เขาเขาบ่มี
ไม่เข้าไปได้นั่น
เขาบ่มีประตูกระจกติ
มีครับประตูกระจกมีแต่เพิ่นไม่ให้ไปว่าประตูกระจกเพิ่น
อืม ให้อยู่บันไดนั่นละ
มีโต๊ะ ครับมันอยู่มีโต๊ะกั้นว่ากั้นกันหน้าหน้าบันไดอยู่
ประมาณว่าเวลาเจ้าเข้าไปนี่เขาสิรู้เลยว่าเขาสิได้โทรหากันก่อนหน้านี้เนาะ
ครับครับครับ
แล้วก็ว่าสิเอาทองมาขายเขาเลยออกมารับเจ้าเลยแม่นบ่
ครับครับครับ
ประมาณนั้น
ทำท่าถามผมว่ามาทำอะไรนะครับ
อืม
ทั้งที่เขารู้อยู่กันแล้วนะ เขาช่วยบอกกันแล้วเนาะ
เออ ร้านทองเปิดเก้าโมงพุ่นมันสิมาเปิดหยังแต่แปดโมง
ครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงห้าสิบห้าสิบห้านะครับพอดันสอง
อ้าว อ๋อมาถึงร้านทองเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงห้าสิบห้า
ครับ
โทรศัพท์เขาให้จับบ่ล่ะ
โทรศัพท์ผมผมลืมไปกับแฟนโทรศัพท์ผมเลยครับ
อ๋อ
ผมไม่ได้ผมตอนแรกผมนี่อยู่โทรศัพท์แต่ผมลืมไปอยู่ในกระเป๋าแฟนนะครับ
อืม
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มานำ
อืม
วันนี้โทรศัพท์นี่โทรศัพท์ลูกครับเครื่องเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
แฟนเจ้าอยู่นครสวรรค์พุ่นตัว
ครับงานบวชตอนนี้อยู่งานบวชกับแฟนครับผมพาพวกญาติพวกแม่เฒ่าพวกอย่างกลับมาก่อนครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ครับเราแฟนก็เลยถึงกรุงเทพเลยนะเสียครับแฟนเนี่ย
อืม
แฟนไม่กลับมานำครับ
ไปเสพมาจากมือแล้วล่ะ
ไป ประมาณห้ามื้อแหละครับ
มันจังไดมันม่วนติคือจังได
มันไปน้ำมูเลยครับแต่
สี่สิบเจ็ดปีแล้วเด้เม็ดเท่าไหร่เม็ดเท่าไหร่ซื้อเม็ดเท่าไหร่
ไอ้ห้าสิบบาท
โอ้ โอ้มันก็ขายเกลื่อนทั่วประเทศเนาะ
ครับ
อืม จักมือเสพทีนึง
โอ้ ผมไม่เสียบดูครับเพราะว่าผมจะขับรถไอ้พาดแล้วมาไปไปหนีผมได้ร้องไอ้ถูกเบิ้งครับ
ซื้อห้าสิบก็เหมือน ก็หมายถึงว่า
สามหมื่น
เมื่อไปสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับเก้าพันส่วน
สองหมื่นเก้าพันห้าสิบบาท
<laughs> ครับ
ทอนตัว
ครับ
เพราะเขาขึ้นให้พันหนึ่งตี
ครับ
ตอนหลังจากได้เงินมาแล้วขึ้นมารถเขาถามหยังบ่
มาส่งถ้าเป็นถ้าเป็นมาบอกญาติพี่น้องว่าเนี่ยก็ ไปไปพาไปเป่าแอลกอฮอล์ไม่ไม่เจออะไรไปกลับบ้านแล้วท่าน
ตอนที่เอาทองไปขายนี่เขาเจ้าไทบ้านเห็นว่าเจ้าไปกับเขา
ไปเห็นอยู่ครับผมผมผมก็ได้ถามว่าเห็นผมไปขายของบ่
อืม
แต่ขากลับเขาเห็นนะ
อ๋อขากลับเห็นเจ้าขี่รถ
ขากลับ อ่าที่ผมนั่งอยู่รถเนี่ยเพิ่นเห็น
เจ้านั่งประตูหน้าหรือมันเป็นสี่ประตูแล้วรถแคบ
นั่ง อ่ามันมันเป็นในรถ รถแคปนะครับ รถแคป
ก็นั่งประตูหน้านั่นละนั่งเบาะหน้านั่นละ
นั่งบนอ่ะเรากระจกมันใสมองเขามองเห็นครับตอนนั้น
อ๋อ เจ้าโชคดีเจ้ามีลูกน้องซ้ำขี่คาตัวขับรถให้เจ้าขี่เนี่ย เป็นตำรวจ
ครับ ครับ
ระหว่างทางคุยหยังกันบ่กับคนพนักงานขับรถนั่น
คุยกันครับแต่นี่ก็ผมถามด้วยผมขอรถได้บ่ผมจะขอรถสองหมื่นห้าได้บ่ครับ ผมได้ส่งรายงานที่เขาถึงนายแล้วนายนายให้ไม่ได้ท่าน ไปนายใดผมก็ไม่รู้เลยครับ
นายก็สิผู้บังคับบัญชาของมันนั่นล่ะนายมันน่ะ
ครับ
ก็สิ
ครับ
ร่วมหัวกันนั่นล่ะกินนำกันนั่นล่ะ
ครับครับ
เออ แล้วอันพ่อ เอ่อเอ่อในระหว่างทางทั้งไปทั้งกลับขากลับมาคุยดีบ่
เขาก็มาก็คุยผมขอผมขอไอ้ค่าน้ำมันพันหนึ่งพอครับผมขอคืนพันหนึ่งเนี่ย แล้วเขาจะถึงเป็นโทรไป บอกนายนะว่าพี่เขาขอค่าน้ำมันพันหนึ่งสั่น
อืม
พอขากลับมานะ เพิ่นบ่ได้เงินนั่นเด้อให้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เงินที่ว่าสามหมื่นนั่นเด้อให้เพิ่นคกเงินในกระเป๋าเพิ่นน่ะ
อืม
เงินได้สามหมื่นในเก๊น่ะในเก๊รถผมให้ผมใส่เก๊เก๊รถไปเด้อ
อ่าสามหมื่นให้ใช้แก้รถไว้
ตอบพอผมเปิดเก๊รถเดินนัดไปสามหมื่นน่ะ
อ่าบัดนี้อ่าอ่าพันหนึ่งนี่เอามาจากไส
ในกระเป๋าเสียในกระเป๋าเสียเขาคนขับ
อ๋อ เขาเขาแยกแยกต่างหาก
ครับ ครับ
อืม
ตัวสามหมื่นเนี่ยด้วยหันที่เก่า
คนที่เจรจากับคนพาไปไปขายทองนี่คนเดียวกันบ่
บอกคนละคนครับ
อ๋อผู้ใดผู้ใดน่าสิมีมีวุฒิภาวะกว่ากันหมายถึงว่ายศสูงกว่ากัน
เพราะว่าแต่งชุดทำกันไหมครับชุดแบบ ไอ้แล้วตำรวจแต่มันมันแบบ ออกจืดๆน้อยๆนะครับ
อืม
สภ.ชุมพลภักดีครับภักดีชุมพล
ภักดีชุมพล
ครับ
อืม
แต่หยุดในตัวนั้น เพื่อจะใส่เสื้อแขนยาวมันก็จะว่านางมาเขา คนหนึ่งอ่ะ
อืม
ลูกหัวหน้าเพื่อนนะครับ
ได้คุยกันกับเจ้าวะ
คุยครับคุยอ่ะ จะเอายังไงดีจะให้ส่งไอ้ขึ้นศาลหรือว่ายอมเสีย นี่แบบบอกว่าเจ้าบ่ายพี่น้องเจ้าลื้อสันว่าบ่ายลูกไอ้เต้าเจ้าลื้อสันบ้าไปแล้วจริงอ่ะ
อืม
ฉันฉันลูกเต้าเจ้าลูกว่าเจ้าเป็นจังซี่ลูกเจ้าเจ้าอีเช่นใดสัน
อืม
แต่ว่าจะให้ผมเสียตังค์ยุ่งหันได้นะ
อืม
บอกของผมอ่ะ วันนี้ผมก็ด้านเพิ่นล้อโดนด้านเพิ่นนั่นเนาะ
อืม
ผมไม่ได้ถาม แต่ผมยอมเสียครับวันนี้เนาะ เพิ่นเลยพาไปขายท้องนี่แหละครับ
เขาเห็นทองนำเจ้าสันติ
ครับ
เห็นเห็นทองอยู่ในข้อ
ครับ
หรือเจ้าเสนอเอง
เสียเสียสีขาวเสียข้อกลมสีขาวนะครับ
อ๋อมันมันเลยโผล่
ครับมันโผล่ขึ้นมาครับ
โผล่ขึ้นมาก็เช็ดเขาเลยแล้วพ่อเอ้ย
ครับ จะยังไงขอใดก็ว่าให้ไหมครับ
บัดบัดนี้อันพ่อกลับมาแล้วพี่น้องถามบ่ว่าไปไสมานี่
ผมก็บอกเลยครับว่าไปขายเออพาไปไอ้ขายท้องตำรวจพาไปขายท้องแล้วแล้วขึ้นรถแล้ว
เออตอนขึ้นรถแล้ว
ครับ
เอ่อรถเจ้าสีเดี๋ยวรถเจ้าคันไหนสีไหนรถเจ้า
เออสีเนี่ยครับสี สีปอนปอนเงินครับ
สีบอลเงิน
ไอ้สีออกปึกปมังคุดเนี่ยออกดำๆหน่อยครับนี่แม็กครับ
เออ เออที่จอดอยู่ข้างทางฟังจอดอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายตอนเพราะมันตรวจแล้วอยู่ฝั่งซ้ายครับ
อยู่ฝั่งซ้ายที่จอดอยู่ไกลๆเห็นบ่ สีแม่น
ครับ
คันนั้นบ่
อยู่อยู่อยู่
อยู่คนละฝั่งกับด่านแม่นบ่
อยู่พอเรือพอผมมาจากไอ้ทางนครสวรรค์ครับ
อืม
มันจะอยู่ซ้ายมือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่คนละมันอยู่คนละฝั่งกับด่านบ่
อยู่อยู่หม่อง บ่อยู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 ่ฝั่งเดียวกระดานครับ
อ๋ออยู่ฝั่งเดียวกับด่าน
ครับ
อืม รถปิกอัพสี่ประตูหรือแคป
ครับครับ
อ๋อแล้วนั่ง
มีคนหลาย
แล้วนั่งข้างหลังกันดิบัดนี้
ครับทั้งหลังกันหลายคนครับ
อ๋อ ผู้หญิงจะคนไป
ผู้หญิงเดี๋ยวอะไรครับ นี่แม่เฒ่านี่ป้าสองคนลูกสาว แล้วหลาน หลานผู้หญิง เดี๋ยว ไอ้หวาน
แม่เฒ่าเจ้าใส่เสื้อสีขาวแม่นบ่
ครับ
สะพายกระเป๋าแม่นบ่
ผมผมไปพายเป่าครับใส่สีขาวสิครับ
บ่บ่อ่าแม่ยายแหมแม่แม่เฒ่าแหม
แม่เฒ่าใส่เสื้อสีอย่างน้อยเนาะ
สีออกขาวๆแม่นบ่นี่อยู่ในรูป แม่เฒ่านี่ตัดผมสั้นผมยาว
แม่เฒ่าในแต่ผมสั่น
อ๋อแม่นอยู่หรอกโอเคเห็นแล้ว
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ฮ่า เอาเศร้าเด้อบัดนี้
ครับ
เอาเดี๋ยวสิส่งเรื่องเล่าไปให้เด้อ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ภักดีมีด่านแห่งเดียวที่ยัง บ่บ่เคยถือ แต่ว่าผมแจ้งความไปสองคดีแล้วแต่ว่าบ่คือนี่นี่สิไปแจ้งอีก พวกที่ตั้งด่านมือนี่กับพวกเนี่ยเดี๋ยวประมาณวันจันทร์เดี๋ยวสิไปแจ้งความอีกสิเอาแบบเดียวกันครับ โชคหน้าสามนั่นแหละ เอาติดคุกแบบเดียวกันนั่นแหละ อันนี้กับพวกด้วย แต่ที่ตั้งด่านมือนี่